สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk มานำเสนอรถเก๋งมือ 2 นะคะ คันนี้นะคะหลุดจองค่ะทุกท่าน จองแล้วแต่ไม่ได้ไปรับรถนะคะ หลุดจองค่ะ Nissan Cefiro A33 ค่ะ เรียบหรู VIP นะคะ ราคา 50,000 บาท เอกสารพร้อมโอนค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะมีจอสัมผัสนะคะ และรถยนต์มาแบบประหยัดมากๆเลยนะคะ เป็นรถใช้เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะ ได้ทั้งเบนซินและ LPG นะคะ ประหยัดทุกการเดินทาง เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างปกตินะคะ ล้อแม็กขอบ 18 พร้อมใช้งานนะคะ รถจอดอยู่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ภายในเบาะหนังนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ เกียร์ออโต้ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เพลงมีฟังค่ะ เป็นจอสัมผัสด้วยนะคะ 50,000 บาทค่ะ ราคาเงินสด สนใจนัดหมายเข้าดูตัวรถตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ไปดูด้วยตนเองค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ